ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนอ โดยงานนี้อโมริมโวยตนคือคนที่ใช่ของผีแดงนะ โดยการนี้โรเบน อโมริมกุนซือคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะยืนยันแล้วว่าเขาคือคนที่ใช่สำหรับทางด้านสโมสร แต่ว่าต้องการเวลาในการนำแนวความคิดปรับใช้ โดยผู้จัดการทีมวัย สามสิบเก้า ปีเซ็นสัญญา สอง ปีครึ่งนะฮะ เมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมานี่เอง เข้ามาแทนที่เอริกเทนฮากซึ่งก็โดนไล่ออกในช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมา โดยแมนยูเองนั้นรั้งอันดับที่ สิบสาม ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยนำหน้าคู่แข่งในวันอาทิตย์นี้อย่างทางด้านของอิปสวิชทาวน์ซึ่งรั้งอันดับที่ สี่ จากท้ายตารางคะแนนอยู่ เจ็ด แต้ม แม้ว่าอโมริมจะรับรู้ถึงงานหนักที่ต้องเผชิญในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ด และเขาก็เองก็เชื่อว่าตนเองนั้นสามารถที่จะพลิกสถานการณ์ของสโมสรกลับมาดีได้ ผมเป็นคนที่ช่างฝันก็ได้นะ ผมเชื่อมั่นในตัวของตัวเอง และผมก็เชื่อมั่นในสโมสร เขากล่าวในงานแถลงข่าวครั้งแรกฐานะที่เป็นเฮดโค้ชคนใหม่ ผมคิดว่าเรามีความคิดเดียวกันในครั้งนี้ มีทัศนคติที่เดียวกัน และนั่นก็สามารถจะช่วยในครั้งนี้ได้ ผมเชื่ออย่างแท้จริงในตัวนักเตะในครั้งนี้ ผมรู้ว่าคุณไม่ได้สามารถเชื่ออะไรมากมายได้ แต่ผมเชื่อเลยนะ ผมอยากจะลองอะไรใหม่ๆ พวกคุณคิดว่ามันเป็นไปได้ ผมเชื่อว่ามันเป็นไปได้ จะบอกว่าผมใส่ซื่อในครั้งนี้ก็เป็นได้ แต่ผมเชื่อว่าผมคือคนที่ใช่ในเวลาที่เหมาะสม ผมเชื่ออย่างแท้จริงว่าผมนั้นคือคนที่ใช่กุนซือชาวโปรตุเกสเองนั้นซึ่งย้ายมายังแมนยูหลังจากที่อยู่กับทางด้านของสปอร์ติ้งมาแล้วถึง สี่ ปี ยืนยันว่าเขาเนี่ยน่าจะเปลี่ยนแปลงเขาเข้ามาเพื่อจะให้สโมสรกลับมามีลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกกันได้อีกครั้ง ผมรู้ดีนะว่าที่แมนยูเองนั้นเราต้องเอาชนะทุกเกม เราต้องการเวลาอีกมากมาย เพราะมันเป็นลีกที่ยากกว่านะ เราต้องปรับปรุงอีกมากมายเพื่อจะพยายามที่จะคว้าแชมป์ลีกในครั้งนี้ให้จงได้ เราต้องเปลี่ยนแปลงลักษณะทางกายภาพของทีม ผมไม่รู้นะว่าจะใช้เวลานานแค่ไหนที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะนะผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร ก็ถือว่าบริเวณบอกว่าเขาคือคนที่ใช่ซะอย่างนั้น ก็ต้องรอดูที่ผลงานก็แล้วกัน เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงยูเฟ่ผิดหวังฟอร์มลุยส์อาจจะขายทิ้งต้นปี ผีสนใจไหมเมื่อกันนี้จูเวนตุสตกเป็นข่าวว่าผิดหวังกับฟอร์มการเล่นของดักลาส ลุยนะฮะ อดีตกองกลางของแอสตันวิลล่า และก็อาจจะเลือกขายเขาทิ้งไปในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้เลยก็ว่าได้ โดยกองกลางชาวบราซิเลียนเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่จูเวนตุสเซ็นสัญญามาด้วยค่าตัวที่เรียกว่าแพงที่สุดในตลาดรอบล่าสุดนี้ โดยเขาย้ายมายังถิ่นอาริอันสเตเดียมด้วยค่าตัวรวมแล้วกว่า ห้าสิบ ล้านยูโร ซึ่งรวมถึงการที่ผู้เล่นอย่างเอนโช บาเรเนฟเจีย และก็ซามูเอล อีวริงจูเนียร์ย้ายสลับฝั่งไปยังวินราในครั้งนี้กันอีกด้วยอย่างไรก็ตามดาวเตะไว้ชกไปรายนี้กลับมีผลงานที่แย่มากเลยนะในเซเรียอาจนจูเวนตุสก็พร้อมที่จะขายเพื่อจะถอนทุนคืนอย่างน้อยก็เป็นส่วนหนึ่งของเงินที่ลงทุนไป หรือเหงื่อหาเงินนะฮะเพื่อทำข้อตกลงอื่นๆในครั้งนี้ผลงานที่ต่ำกว่ามาตรฐานของบรุยและความไว้วางใจที่จำกัดของติเอโก มอชตาทำให้มารายนั้นอาจจะพิจารณาขายมิดฟิลด์รายนี้ช่วงเดือนมกราคมนี้ตามการรายงานของกาเซต้าเดโรสปอร์ตโดยการที่จูเวนตุสนั้นจำเป็นต้องเสริมความแข็งแกร่งในเกมรับและก็แนวรุกซึ่งส่วนใหญ่แล้วเกิดจากอาการบาดเจ็บและด้วยงบประมาณที่จำกัดการขายอดีตแข้งวิลล่าทิ้งไปในช่วงเดือนมกราคมจะเป็นหนทางที่ในการหาเงินทุนที่จำเป็นในการเซ็นสัญญากับนักเตะคนอื่นๆเขาหรือว่าลดราคาของเป้าหมายคนหนึ่งด้วยการที่อาจจะรวมเขาไว้ในข้อตกลงในครั้งนี้ก็เป็นได้เป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรเพื่อผีจะสนใจนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงงานนี้บอกได้เลยซัตตันนะฮะเผยมุมมองของเกมแมนยูบุกไปเยือนอีสวิชทาวน์ลุ้นประเดิมสามแต้มในยุคของอาโมริม โดยการที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะเปิดศักราชใหม่ภายใต้การคุมทีมของโรเบนอาโมริมโดยต้องเจอกับทางด้านของอีสวิชทาวน์ที่กำลังมั่นใจหลังเอาชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์มาได้ในครั้งนี้ โดยคริส ซัตตันกูรูชื่อดังของ บี บี ซี Sport เปิดเผยมุมมองเกี่ยวกับเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่สำคัญที่แมนเชสเตอร์ภายใต้การกุนซือคนใหม่อย่างโรเบนอาโมริมจะบุกไปเยือนถิ่นพอร์ตแลนด์โรชของอิปสวิชทาวน์ที่เพิ่งจะเฉือนท็อตแนมฮอตสเปอร์มาได้เมื่อเกมที่แล้วโดยให้ความเห็นบอกว่าผมเดาว่านี่น่าจะเป็นครั้งแรกที่โรเบนอาโมริมมาเยือนอิปสวิชทาวน์และเขาอาจจะรู้สึกไม่ประทับใจสักเท่าไหร่นักเพราะยังคงมีเมืองอื่นในแถบอีสต์แองโกเลียที่น่าสนใจมากกว่านี้การเจอกับอีสวิชทาวน์ไม่ใช่จุดเริ่มต้นที่เหมาะสมสำหรับเขาฐานะผู้จัดการทีมคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ในครั้งนี้โดยชัยชนะของอิปสวิชทาวน์เหนือท็อตแนมฮอตสเปอร์จะช่วยเสริมความมั่นใจให้กับพวกเขาได้เป็นอย่างมากและพวกเขาเองก็เคยเสมอในบ้านมาแล้วมากถึงสามนัดทำให้เกมนี้น่าจะเป็นการแข่งขันที่คู่คี่สูสีโดยเฉพาะเมื่อแมนยูกำลังปรับตัวเข้ากับระบบใหม่ขณะที่นักเตะหลายคนก็เพิ่งจะกลับมาจากการรับใช้ทีมชาติและก็ยังคงไม่มีโอกาสในการฝึกซ้อมร่วมกับอาโมริมมากมายนักโดยอิปสวิชทาวน์มีเกมรุกที่อันตรายโดยแซมมี่ ซมคิชนะฮะมีความคล่องตัวสูงในแดนหน้าและก็เรียม เดรันก็สร้างปัญหากับกองหลังได้ดีสถิติการมีส่วนร่วมกับประตูของเขาทั้งในด้านการทำประตูและก็ทางด้านของ แอสซิสต์น่าประทับใจเป็นอย่างมากสิ่งที่อิปสวิชต้องแก้ไขคือความผิดพลาดในเกมรับหากพวกเขาปรับปรุงจุดนี้ได้ก็มีโอกาสที่จะเก็บคะแนนตรงนี้ได้ทุกคนมองว่าอโมริมนั้นจะเริ่มต้นด้วยชัยชนะแต่ผมขอเลือกผลเสมอเพราะหลังจากกระแสนะฮะผมคาดหวังและความตื่นเต้นกับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันคงจะยากหน่อยที่จะยอมรับได้หากว่าแมนยูเองนั้นทำแต้มหล่นในเกมกับทีมอย่างทางด้านของอิปสวิชทาวน์คุณลองจินตนาการดูสิว่าถ้าเกิดขึ้นจริงมันจะเป็นเรื่องที่สร้างแรงสั่นสะเทือนในครั้งนี้มากน้อยแค่ไหนกันนะเป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะก็แฟนๆก็คงจะคาดหวังสูงเช่นกันครับผมก็คาดหวังสูงเช่นกันนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงแมนยูไม่ซอรั้งเอาไว้แข้งตกอับอาจจะย้ายในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้มีทีมดังมารอที่จะคว้าตัวในครั้งนี้แล้วมากมายโดยแมนยูสอบแววไม่รั้งแข้งตกอับอาจจะได้ย้ายในช่วงตลาดนักนักเตะมกราคมนี้เผยมีทีมดังมารอคว้าตัวแล้วโดยกันนี้ทางด้านของอาร์สเปอร์นะฮะสื่อตุรกีรายงานข่าวนะว่าแอนโทนีปีกฟอร์มจ้อมจอมหมุนของแมนยูทีมชั้นนำในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษมีลุ้นได้โอกาสกลับมาพิสูจน์ตัวเองกันอีกครั้งหลังจากที่เบซิตัสนะฮะทีมอันดับที่ห้าในลีกตุรกีสนใจจะคว้าตัวไปร่วมงานในครั้งนี้ โดยการนี้ทางด้านของแอนโทนีถูกจับตามมาตลอดว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่แมนยูนั้นพร้อมที่จะโละหลังโชว์ผลงานไม่คุ้มค่าตัว แปดสิบหก ล้านปอนด์หรือ สี่พันสี่สิบสอง ล้านบาทนับตั้งแต่ย้ายมาจากทางด้านของอาแจ็คในปี สองพันยี่สิบสอง และยังต้องลุ้นหนักอีกนะว่าจะได้รับโอกาสจากทางด้านของบริเวณอาโมริมกุนซือคนใหม่ในครั้งนี้หรือไม่ซึ่งงานนี้ดาวเตะนะฮะทีมชาติบราซิลทำได้ ได้แค่ สิบสอง ประตูกับอีก ห้า แอสซิสต์จากการลงเล่นในทุกรายการ แปดสิบเจ็ด นัดทำให้มีโอกาสนะฮะสูงที่แมนยูนั้นจะปล่อยตัวออกไปซึ่งงานนี้ล่าสุดแล้วก็กลายเป็นทีมที่แสดงความสนใจอยากจะได้ตัวไปร่วมงานในตลาดนักเตะช่วงมกราคมในครั้งนี้ โดยทางข่าวระบุเลยนะว่าเบซิตัสเนี่ยเชื่อว่าตอนนี้เป็นโอกาสที่จะดึงตัวแอนโทนีมาเสริมทัพแล้วหลังจากที่มองมาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาโดยคาดการณ์กันว่าจะยื่นข้อเสนอในการยืมตัวให้กับทางด้านของฝั่งแมนยูพิจารณาขณะที่เจ้าตัวเองนั้นก็น่าสนใจเช่นกันเพื่อโอกาสในการลงสนามในครั้งนี้ที่มากยิ่งขึ้นโดยการนี้ทั้งนี้เบซิตัสอยากได้ตัวแอนโทนีนะฮะมาช่วยทีมในการลุ้นแชมป์ลีกตุรกีหลังจากตอนนี้รั้งอันดับที่ห้าบนตารางคะแนนตามหลังจากฝูงกาตาลาตาสลายถึง สิบ แต้มและก็ตามอันดับที่สองเฟเนเบเซ่อยู่ ห้า แต้มในครั้งนี้และท่านเองครับโอ้โหเป็นแต่ว่างานนี้ก็ถือว่าจอมหมุนแอนโทนีนะฮะอยู่ดีๆก็เนื้อหอมซะอย่างนั้น และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเช้าครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ